สวัสดีครับ ผมสุพจน์ สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko คลิปนี้เราจะพูดต่อจากคลิปที่แล้วว่าเมื่อหัวพิมพ์เสีย ไม่ต้องทิ้ง ไม่ต้องซื้อใหม่ เพียงแต่ไปตั้งค่าในการพิมพ์ให้ละเอียดมากขึ้น เราก็จะได้ภาพที่ใช้ได้ไม่เห็นเป็นเส้นๆนะครับโดยเที่ยวที่แล้วเราตั้งที่ High นะครับ ก็จะได้ภาพออกมาดีใช้ได้ แต่เที่ยวนี้เราจะตั้งที่ Photo เพื่อให้พิมพ์ออกมาเป็นระดับรูปภาพก็จะได้ภาพที่ชัดขึ้น จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูเปรียบเทียบกันนะครับ แล้วจะทำยังไงเราไปดูกัน เราไปที่ไฟล์ Print แล้วก็ Property แล้วก็ไปที่ตั้งไปที่ Photo จากนั้นเราก็จะไปตั้งกระดาษ ไปที่ A4 เพราะว่ามันตั้งไว้อยู่ที่ Postcard นะครับ แล้วเราก็ตั้ง Print Quality ไปที่ High แล้วก็โอเคแล้วกดโอเคครั้งหนึ่งเพื่อปริ้นงานออกมาอันนี้ก็จะเป็นภาพที่พิมพ์ออกมา 3 แบบนะครับ โดยเราใช้กระดาษธรรมดานะครับ ก็เลยเห็นได้ไม่ค่อยภาพเลยไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ถ้าเราใช้กระดาษโฟโต้ก็จะได้รูปภาพที่สวยมากนะครับทีนี้เรามาดูปกติของมันก็คือ standard ทั่วๆไปเราสั่งพิมพ์ปุ๊บมันก็จะตั้งให้ที่ standard ซึ่งก็เป็นค่าที่ใช้ได้นะครับในระดับธรรมดาธรรมดา แต่เที่ยวนี้ใช้ไม่ได้เพราะว่าเห็นเป็นเส้นๆใช่ไหมครับข้างล่างตรงนี้หัวพิมพ์มันเสียไปบางเข็มนะครับ มันก็ได้ภาพตรงนี้ออกมาไม่ดีนะครับสำหรับภาพที่3ดูภาพที่3ก่อน เที่ยวที่แล้วเราให้ตั้งที่ High จำได้นะครับ ภาพที่ออกมาถือว่าใช้ได้ในระดับธรรมดา ถ้าเราไม่ต้องการความละเอียดอะไรมากนักนะครับ ก็ใช้ได้เลย ก็ไม่เปลืองหมึกด้วยนะครับ แต่รูปที่2นี้เป็นโฟโต้นี่นะครับ ที่เราเพิ่งตั้งในเนี่ยวันนี้แหละ Photo นี้มันจะพิมพ์ออกมาในระดับรูปภาพ นะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มความละเอียดมากขึ้นนะครับ จนเรามองไม่เห็น ว่า ไอ้หัวพิมพ์ที่มันหายไปอยู่ที่ไหนเรามองไม่เห็นเลยนะครับ เราก็ได้ภาพชัด เหมือนกับรูปถ่าย เลยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับ ถ้าผมลงกระดาษ โฟโต้ ก็จะได้ภาพที่สวยมากนะครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์ที่ใต้วิดีโอนี้ และกดติดตาม กดกระดิ่ง เลือกกระดิ่งที่มีปีก เมื่อมีการลงคลิปใหม่ๆ จะได้ส่งข้อความเตือนให้ ขอบคุณครับ จากสบู่ Sujiko สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ